ช่วยรูดซิปให้เมลอนหน่อยได้ไหมคะ เมลอนรูดไม่ถึงอ่ะ นะคะ ดู Facebook เมลอนยัง
No
อ้าวเป็นผู้จัดการจริงปะเนี่ย
ไรน่ายุ่งอยู่
เจ๊
อะไร
ยอดไหลพุ่ง
ไม่ใช่แค่ยอดไลค์นะจ๊ะที่พุ่งยอดขายครีมก็พุ่ง สงสัยต้องสั่งทำเพิ่มดูสิยอดสั่งซื้อ ใครมา
ไม่รู้อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
บ้างคะ
อบ
เอาวินเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ไปดีพี่สวัสดีครับ
เออหวัดดีไปพี่พาไปดูงาน
ได้พี่
ไป มานี่คุณวินนะเจ้าของโปรเจกต์โฆษณานี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
สนี่น้องเมลอนค่ะพรีเซนเตอร์
เนี่ยเดี๋ยววันนี้คุณวินจะอยู่ดูด้วยตอนถ่าย ไปวินเดี๋ยวเราไปนั่งกันตรงนู้น
ได้พี่
จะเต็มที่เลยค่ะ
ครับ
เจ๊ หนูอยากได้
ก็นั่นน่ะดี ทั้งหล่อทั้งรวยโปรไฟล์เลิศหุยถ้าเจได้แบบนี้นะคงเป็นบุญวาสนาพรหมจรรย์เจมากเลยอ่ะ
เขาจะเอาเจ้เหรอ
อ๋อยกันซีนเขาว่าไม่เอาเจหรอก แต่ถ้าเป็นหล่อนน่ะไม่แน่
Sorry <laughs> นึกว่าไม่มีใครอยู่อะค่ะพอดีห้องน้ำผู้หญิงมันไม่ว่างเมลอนก็เลยต้องเข้าห้องน้ำผู้ชายอะค่ะ
ครับได้เลยครับ เชิญเลยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณวิน มีเรื่องจะรบกวนหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ช่วยรูดซิปให้เมลอนหน่อยได้ไหมคะ เมลอนรูดไม่ถึงอ่ะ นะคะ
มันจะดีเหรอครับ
ดีสิคะ ในเนี่ย มีแค่เราสองคนนะ ไม่มีใครเห็นหรอก นะ อ่า อ่า อืม <laughs> ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะ It's too hot อ่ะ So hot. อืม อืม
ครับ
อะอะไรอะคะ
อ๋อ โทรศัพท์พี่เองครับ อุ้ย เอ่อ เสียดายนะครับ ไม่มีเวลา
คุณวินคะ
จากขวัญ
ทำไมหอบอย่างนั้นนะวิน
ผมกำลังเดินไปที่รถครับพอดีเพิ่งถ่ายโฆษณาเสร็จเนี่ย
เหรอ ถ้าอย่างนั้นอีกยี่สิบนาทีเจอกันที่ออฟฟิศ
ได้ครับ โอ้ ทำไมคนดีมันยากงี้วะ
หยุด รู้ว่าจะเดินต่อไปหยุด